เดี๋ยวอย่าเพิ่งโทรยังรับสายไม่ได้ครับกำลังไลฟ์สดอยู่ เดี๋ยวค่อยโทรใหม่นะครับ ตะกัวประมาณเกือบโล น้ำแรงมาก วันนี้ขาดหลุดเยอะเนาะ แต่ชิ่งยาวอยู่นะครับชิ่งประมาณเกือบ20ตัดหนังยางนะครับอย่าไปตัดเอ็น อย่าหย่อนมากไป ตั้งคันตึงไว้เอาหมุนมาอีกเลยหมุนมาเลยครับ โอ้ใหญ่ น้ำแรง ตัดหนังยางนะครับ ถ้าไม่มั่นใจจับสายเอ็นไว้ก่อนเพราะตัดผิดมันยังมือยังไงนี่ เดี๋ยวลบมาแล้วเลยเราต้องถอนสมอนะ เดี๋ยวลบมาสองลำ ก็
เอาหนังยางออก
ต่อไปเลย หมุนไม่ได้ติด ติดหนังยาง ติดหนังยาง ติดหนังยาง
กอไม่ได้นะกอเข้าไม่ได้แหละ เราจะไปด้วย
ไปเดี๋ยวเราถอนสมอไปแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านไม่ได้ เดี๋ยวรถมาบล็อกแล้ว
นี่จะ
ไม่ใช่ตะขอดีกว่า น้ำมันแรงเดี๋ยวมันไม่เข้า เดี๋ยว ไปเย็นด้วย
ค่อยๆ
มา หลังมานะถึงตรงลูกหมุนแล้วก็หยุดนะถอยหลังไป ถึงลูกหมุนแล้วถอยหลังไป
เดี๋ยวนี้
ถอยหลังไปครับเดินถอยหลังไปเลย มาถือ
ถ่ายรูปแล้วแกจับดิ
เต็มปากเลย
ขอบคุณครับทุกคนครับ